รีวิว L5018 นะครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็มาติดเทอร์โบยกคันเร่งดังนะครับผมนี่ ก็จะเป็นทรงท่อข้างนะครับ มา2คันวันนี้ คันนี้ก็ยัง FC หลายแท้
FC หลายแล้ว
โอ้โห พิเศษหน่อย คันเก่าๆบอกใครสนใจเลยไหม
สนใจแล้วแต่คันใหม่
สนใจแต่คันใหม่ๆนะ นี่ชมกันติดตั้งไปเลยครับผม โบใหญ่ยกคันเร่งดังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นชุด 15,500 บาทนะครับ ครับการติดตั้งก็จะหนักๆหน่อยโบตัวนี้ อารมณ์โบตัวนี้เสียงแบบนี้ก็จะออกแนวใสๆนะครับผม จะไม่โหดดุดันครับยกคันเร่งดังเหมือนกันสำหรับคนที่ชอบแบบติดบูทเร็วๆ ครับ
โอ้ได้ฟังเสียงได้ดังคันนี้แล้วก่อน
คูโบต้า L50 SP นะครับผม ใหม่แกะกล่อง ใหม่แกะกล่องไหนกล่องยังไม่เห็นกล่องเลยเนาะ นี่ครับดูชั่วโมง 1.5 ชั่วโมงนะครับผม ดูครับ ดอกไม้ ยังไม่ออกครับ พวงหลอกพวงมาลัยหลังคายังไม่แกะ เอาไว้สีก่อนเดิมๆ ทำได้เพราะใจรักครับ L50 ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย คันนี้ก็จะเป็นคันที่3เนี่ยนู่นคันแรก ครับ ที่2เดี๋ยวมาดู ช่างหลอดบ้างครับผม โอ้โห เรื่อยๆไม่รีบครับ
ช้าแต่ชั่ว
ช้าแต่ชั่วครับ <laughs> ดูรอบคันไปนะครับ ฟังเสียงคันนี้ก่อนนะครับผมอันนี้ก็ยังไม่จูนเก็บระบบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองแล้วก็เทสกันอีกรอบหนึ่ง อุ่นเครื่องให้น้ำมันหล่อเลี้ยงระบบก่อน ใหม่แกะกล่องนะครับผม 1.5 ชั่วโมงนะครับใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ครับ นี่ครับ ทอด สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับผม หลังจากเราติดตั้งกันเสร็จนะครับผม ชุดเทอร์โบยกคันเร่งดัง L5018 นะครับ วันนี้มีแต่ L50 นะครับผมทั้ง 3 คันเลย แต่เรามาดูว่าคันไหนจะแรง ครับ ก็อย่างที่รีวิวไปนะครับผม 50 SP นะครับใหม่แกะกล่องเลยครับผม เพิ่งลงจากรถมาหมาดๆนะครับผม พวงมาลัยยัง ไม่เอาออกเลยครับผม พวงมาลัย ไหว้แม่ย่านาง เดี๋ยวเรามาถึงพื้นที่ลองรถแล้ว ครับเผาฟางไว้รอแล้วไว้ลองเทสรถอย่างเดียวเลยวันนี้ เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับผม ที่ว่า L50 นะครับ SP ใหม่ถอดด้ามเลยครับ ใหม่กว่านี้ก็ติดอยู่ศูนย์เลย โอ้โห จะชนกันไหมเนาะ ก็เป็นสเต็ป ยกคันเร่งดังกันทั้ง3เลยนะครับผม พอเจอกันหลายๆคัน โอ้โห ไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครเลย เอามาดู L50 SP ก่อน ใหม่ถอดด้ามมาใหม่แกะกล่องคันนี้ ลองงานครั้งแรกครับผม เอาฟรีกันไปเลย โอ้โห ระดับช่างมาเองมันต้องแรงสิ อันนี้ก็เป็น L50 นะครับผม เรารีวิวทีละคันกันไป ก็เป็นสเต็ปท่อข้างนะครับผม เสียงนิ่มๆใสๆกันไป โอ้ยฝุ่น อ๋อ ครับ L50 SP L50 นะครับผม เป็นโบยกคันเร่งดังครับผม นี่ ก็พร้อมลองพร้อมเทสให้ลูกค้านะครับ ก็เป็นทรงท่อข้างนะครับผม จะออกรูเดิมหรือออกข้างก็ราคาเดียวนะครับ เลือกได้เลย ระดับช่างมาเองไม่แรงให้มันรู้กันไป เสียงโหดๆนะครับ นี่แล้วเราจะพามาดูท่อที่ออกรูเดิมนะครับผม นี่ถ้าเป็นออกรูเดิมก็จะประมาณนี้ ครับออกรูเดิมรถเลย อันนี้ก็จะเป็นออกข้างนะครับออกข้างก็ต้องตัดสำหรับใครที่เป็นสายมุด ก็ออกข้างดีกว่า ส่วนที่เหลือก็อยู่ที่ลูกค้าดูแลครับผมว่าจะดูแลได้แค่ไหน ครับเทอร์โบมันดีอยู่แล้วแต่ คนที่ขับคนหลังพวงมาลัยนะจะดีแค่ไหนนะครับ ครับ L50 SP นะครับผม ใหม่นะครับ ก็บอกแล้วใหม่กว่านี้ก็ ติดตั้งแต่ออกศูนย์เลยครับผม หมด คนไม่เป็นหรือรถไม่แรงวะ เป็น L50 SP นะครับผมใหม่แกะกล่องนะครับ สียังไม่ถลอกเลยก็มาลองให้ดูนะครับผม 1.5 ชั่วโมงนะครับผมใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ครับผมอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ ครับใหม่ๆเลยจัดไปให้สวยๆครับผมพร้อมเทสรถให้พร้อมเลยนะครับผม นี่อันนี้ก็เป็นท่อออกข้างนะครับ แล้วก็จะมีตัดมีแหว่งกันบ้างนะครับผม สำหรับคนไม่ซีเรียสก็ไม่มีปัญหาครับสำหรับคนซีเรียสก็มีปัญหาแน่นอนผมว่า
เขาจะทำกันด่วนออก
นี่ครับวันนี้จัด3ครับพร้อมเทสระบบให้นะครับผมจบกันไปครับผม รีวิวเสียงกันหน่อยครับ โอเคนะครับผม ฟังเสียงกันหน่อยนะครับผม อยู่ท่อข้างนะครับ โอ้โห สุดจัดนะครับผมสุดทุกคันนะครับนี่นะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม หรือติดต่อเข้ามาทาง Facebook อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับ